เร็วตรงนั้น ต้องหันมุมให้ถูกด้วย ฉันได้บอกข่าวของฉันหรือยัง เออเหรอส่วนฉันจะรับเลี้ยงเด็กน่ะอะไรกันเนี่ย ต้องเป็นข่าวหน้าหนึ่งแน่ๆ เฮ้ยปาปารัสซี่ไม่เคยปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวบ้างเลยโอเคถ่ายอีกภาพพอนะคะไหนวันนี้มีใครบ้าง หวัดดียินดีที่ได้รู้จัก แนะนำตัวได้เหยมาก อะไรเนี่ย ฉันก็ไม่เคยชอบหนังของคุณเหมือนกันคนต่อไปหวัดดีฉันชื่อมีอาเป็นคนสนุกสนานขี้เล่น พิสูจน์สิ ดูฉันสิฉันตลกไหม น่าเบื่อคนต่อไป หวัดดีเลือกฉันสิคะใครกันอะตรงนี้ค่ะไงฉันชื่อจูลี่ เตี้ยเกิน หยาบคายจังฉันเลยไม่ชอบเลยฉันชอบความมืด ไม่แปลกเกิน เอ้ย น่าขนลุกจริงๆ ฉันจะหาคนมารับเลี้ยงได้ไหมเนี่ย บางทีฉันควรจะซื้อรถนะ เออเกิดอะไรขึ้นน่ะ ว้าว เสียงอะไรอ่ะ เออมีอะไรหรอเธอมาจากไหนเนี่ย ช่างเหอะตามมา เออโอเค ยิ้มให้กล้องสิจ้าลูกรัก อย่ามองแปลกๆแบบนั้นสิโบกมือให้แฟนๆที่น่ารักหน่อย เอ้ย สนุกจังแฮะ พวกเขามักจะเฮกันตอนสะบัดผมนี่มันคลาสสิกเลย อืมดูทำง่ายดีนะลองมั่งดีกว่า โอ้ยคอฉัน ลายเซ็นเหรอโอ้ได้เลยค่ะฉันรักแฟนๆของฉันทุกคนฉันคงต้องยืนเฉยๆสินะ เฮ้ยระวังหน่อยสิ ได้แล้วจ้ะเก็บดีๆนะไปกันเถอะลูกรักอยากเข้าห้องน้ำจัง ค่ะหนังใหม่ของฉันสนุกมาก นักวิจารณ์เนี่ยต่างก็ชอบกันมากนั่นลูกสาวฉันเอง ปล่อยเธอไปเถอะค่ะ โอ้ย โอ้ว้าวแฮมสเตอร์นี่นุ่มจังฉันเจอก่อนนะ ได้เป็นแม่ก็เหมือนถูกหวยขอโทษนะคะ บายเจ้าแฮมสเตอร์ จริงๆแล้วมันดีกว่ารางวัลไหนๆ มันนี่เลย อยากให้มีเจ้าสัตว์ขนนุ่มอีกจังแฟลชสว่างมากแสบตาไปหมดแล้วอะ พยายามทำตัวให้เลิศหน่อย ยังไงเนี่ย นี่เหรอ หนูทำถูกไหมแม่ คิดผิดไหมเนี่ยที่เลือกเธอมา เฮ้ย ไปดีกว่า เป็นเช้าที่ผ่อนคลายจริงๆ เดี๋ยว โอ้ หยุด จะให้เห็นตอนหน้าสดไม่ได้ ดีขึ้นหน่อย ฉันต้องรักษาภาพลักษณ์เสมอ แล้ว เอ่อ ไงต่อดีเฮ้ยท้องร้องเหรอเนี่ย แม่คะ หิวแล้วอ่ะ แม่ต้องทำให้ทุกอย่างเลยหรือไง เนยเหรอ นี่อาหารเช้าเหรอ คงจะใช่แหละนะ อุ๊บ ลูกมากวนการเซลฟี่ของแม่นะ พอกันที เอานี่ไป นี่คือทุกสิ่งที่ลูกต้องใช้ อยากให้อบขนมเหรอคะ โอเค มันจะยากแค่ไหนกันนะ ไม่มีสูตรทำอาหารให้ดูหรอ อ้าใครสน ไม่นะ สนุกจังเลย เกือบโดนผมแม่เลยนะ ระวังหน่อย <laughs> ฉันชอบอบขนมจัง น่าจะพอแล้วล่ะ อู้ครีม ต้องเขย่ามันก่อน อืม หวังว่ารสชาติจะดีนะ ไหนชิมหน่อยสิ อร่อยจัง หยุดเลยนะ ต้องใส่อะไรอีกนะอ่ะฮะ ไข่ไง ฉันไม่เคยโยนไข่เลย ทำได้ดีนะเนี่ย อย่าทำแบบนั้นนะ ว้าว มันมาแล้ว เกือบโดนหน้าฉันแล้วเนี่ย อุ๊ปส์ ดูฉันสิ เลอะหมดแล้ว ชุดนี้ไม่ใช่ถูกๆนะ ไม่ต้องห่วง หนูแก้ไขได้ค่ะ ที่ขาดไปคือสปริงเกิลสินะ อะไรเนี่ย ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ ว้าว ดูรองเท้าพวกนี้สิ น่าทึ่งใช่ไหมล่ะ เริ่มจากคู่ไหนก่อนดี หมวกนั่นดูดีนะคะ เข้ากับหนูเลย ไม่ ไม่เข้าเลย โหย นึกว่าจะทำให้หนูดูลึกลับซะอีก โอเค ช้อปปิ้งกันเถอะ คู่นี้ดูดีจัง นี่เหรอ หืม รับไปสิ อันนี้น่ารักแฮะ ต้องมีมันนะ โอ้ฉันชอบใบนั้นอะ ฉันจะซื้อ หนูถือไม่ไหวแล้วอะ อืม ต้องมีบูทด้วยสิ อืม ไม่เอา พวกนี้วางขายนานแล้ว ไหนดูคู่นี้สิ น่าสนใจ เอาคู่นี้แหละ มานี่สิ ยังไม่เสร็จนะ ของร้านนี้น่าจะแพงน่าดูเลย นั่นราคาเหรอ ว้าว โอ้ อะไรน่ะ สีนี้ปัวจัง มาจากไหนเนี่ย เออ หนูว่าเราต้องคุยกันนะคะ ดีใจจังที่ได้เจอคุณอีก ทั้งหมดนั่นใช่ไหมคะ ไม่ค่ะ เอาหมดร้านเลย หมดเลยเหรอคะ ไม่เอาน่ะ เยี่ยมเลยค่ะ ใส่ถุงไหมคะ อืม ฉันไม่อยากถือทั้งหมดนี่หรอก มัน มันหนักมากเลย ขอบคุณค่ะ โอ๊ย ดูเจ็บนะนั่นน่ะ ให้แม่ช่วยนะ ขอบคุณมากเลยค่ะ จริงๆ แล้วฉันมีสไตลิสต์คอยดูแลให้น่ะ ฉันอยากให้มีเบอร์เกอร์จัง อย่าทำตัวเด๋อน่ะ เทมาเลย Perfect ขอบคุณค่ะ ฉันดูดีจัง ที่รักขอบคุณนะ หิวน้ำจัง อยากดื่มแล้ว เดี๋ยว ใครกันเนี่ย อุณหภูมิต้องพอเหมาะนะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ใช้ได้ครับ โอเค นั่นเรื่องปกติสินะ ขอบคุณจ้ะ ดูน่ากินจัง อีกแล้วเหรอ ขออนุญาตครับ นี่เป็นหน้าที่เขาจริงเหรอ กรอบอร่อยใช้ได้ครับ ออกไปได้แล้ว อยากรู้จังว่าฉันจะเลียจมูกตัวเองได้ไหม อาหารมาเสิร์ฟอีกแล้ว โอ้ ของโปรดเลย คือผม ผมมาทดสอบให้น่ะ ฉันมีเพดานปากที่บอบบาง อืม รสชาติดีครับ นายทำอะไรน่ะ ออกไป กินอาหารกันเถอะค่ะ ได้เลย กินข้าวแค่เราสองคน เออ ผู้ชายแปลกๆนั่นอยู่ข้างหลัง บอกให้ไปให้พ้นไง น่าหงุดหงิดจริง เข้าเป้าเป๊ะ เราควรกินข้าวด้วยกันแบบนี้บ่อยๆนะ ใกล้แล้ว อะไรเนี่ย ชิว ไป สงสัยต้องไล่ออกซะแล้ว ช่างเถอะค่ะ เอาของหนูไปก็ได้ นี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่แม่เคยได้รับจากคนอื่นเลย น่ารักกันจังเลย อี โดนนี่ซะ หัวขโมย นี่มันเครียดเกินไป ฉันต้องใจเย็นๆก่อน ดีขึ้นหน่อย คุณอยากให้พ่อแม่ของคุณเป็นคนดังหรือเปล่า คอมเมนต์บอกเราด้านล่างหน่อย อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆอีกมากมาย